ครับขอทำงานกับสื่อมวลชนช่วยป้ายยาหน่อยนะ
อ่าครับหนึ่งสอง ขอบคุณนะครับดีนะครับ
โลคาร์บอนแก้วพลาสติกวะแล้วก็นะ
หนึ่ง อ่าหนึ่งสองสาม เอ้ย
อันนี้ก็อยู่ Spring News เขาเน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วคุณนักข่าวนี่ผมก็เลยต้องเอาแก้วลงไป
<laughs> ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
ที่ช่วยโปรโมท
อ๋อครับ นอนแล้วหลับฝันดีป่ะครับ
ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter นะคะรายงานสดจากแม่กำปองค่ะ
อ๋อโอเคโอเค อ๋อครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้ในช่วงเช้า
อ๋อ
วันเสาร์นะคะคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
อ๋อ แต่อันนี้ยังโสดอยู่ ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แล้วเมียไหนที่บอกให้แต่งงานนี่มีอีกไหมเดี๋ยวจะเอาตรงข้ามกันอ่ะ
ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะ คุณผู้ชมลงพื้นที่ค่ะ
อ๋อนี่
มารับฟัง
จะหาเจ้าสาว
คราว
เสียง
ให้ปีนี้
นี้มามากันทั่วประเทศ
จากผู้ประกอบการที่บ้านแม่กำปองนะคะ คุณผู้ชมซึ่งวันนี้เนี่ยค่ะ
นี่คนนี้คนนี้คนนี้ใช้ได้
ทางผู้ประกอบการก็ได้มีการสะท้อนปัญหาหลากหลายเลยค่ะ คุณผู้ชม
น้องแหม่ม
รวมไปถึงเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่บ้านแม่กำปองด้วยที่คุณพิธาบอกว่าในวันนี้เนี่ยค่ะคงต้องมาขอความรู้กับทางชาวบ้านนะคะ แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยก็ได้มีการสะท้อนปัญหาในพื้นที่ค่ะคุณผู้ชมที่ มีบุคคลภายนอกนะคะ เข้ามาซื้อที่ดินแล้วก็ เข้ามา สร้างรีสอร์ทหรือว่าโฮมสเตย์ที่นี่นะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครมาจะเห็นว่ามีทั้งรีสอร์ทมีทั้ง โฮมสเตย์มีทั้งบ้านพักเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของ ทาง นักท่องเที่ยวนะคะทั้งคนไทยแล้วก็ ชาวต่างชาติด้วยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งคุณพิธานะคะก็มีการรับเอาปัญหาต่างๆเนี่ยค่ะคุณผู้ชม ไป คิดนะคะหาแนวทางในการ แก้ไขในวันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคะคุณพิธานะคะก็จะไปเดินพบปะกับทางบรรดาผู้ประกอบการนะคะคุณผู้ชมที่แม่กำปองด้วยนะคะ วันนี้เห็นว่ามีทาง นักท่องเที่ยวนะคะหลายคนก็มาท่องเที่ยวกัน ในวันนี้นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะคุณผู้ชมใครอยู่แม่กำปองนะคะแวะมาทักทายกันได้เลยหรือว่าถ้าใครไม่ได้มาก็ติดตามรับชมนะคะรายงานสดของ The Reporters ไปเลยค่ะคุณผู้ชมเหมือนมาเที่ยว ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปทัวร์ แม่กำปองนะคะพร้อมๆกับ คุณพิธาค่ะ
อัปเดตอยู่ เรียบร้อยนะ ขอบคุณมากครับ ไปไปนะ โอเคขอบคุณครับ ไปทางไหนยังไงตามใคร
ข้างบนมีอะไรอีกปะ
ก็นู่นไงร้านกาแฟ
พี่นินจา
พี่นินจาสายรถสาย
เป็นคนอ่าล้านนาขึ้นมาอยู่บนนี้ คนส่วนใหญ่แล้วเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์คนดอยสะเก็ด คนดอยสะเก็ดคนดอยสะเก็ดย้ายมาอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยมัน กี่ปีมาแล้ว ก็ประมาณสองรุ่น แปดสิบแปดสิบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับที่แม่กำปองนะคะ อย่างที่บอกไปถือเป็นสถานที่ ท่องเที่ยวยอดฮิตนะคะของทางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ มี การ เปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะในเชิงอนุรักษ์ค่ะคุณผู้ชมอาชีพส่วนใหญ่เนี่ยชาวบ้านก็จะมีการทำเมี่ยงหรือว่าชานะคุณผู้ชมแล้วก็มีการปลูกกาแฟ มีการทำโฮมสเตย์กันส่วนชื่อคำว่าแม่กำปองเนี่ยค่ะคุณผู้ชมไปดูมาเขาบอกว่าเป็นชื่อดอกไม้ชนิดหนึ่งที่มีสีเหลืองแดงขึ้นตามบริเวณลำห้วยที่เรียกว่าดอกกำปองนั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็ กำลังเดินชมแม่กำปองนะคะคุณผู้ชม ไปพร้อมๆกับทางพ่อหลวงนะคะผู้ใหญ่บ้านของแม่กำปองค่ะคุณผู้ชม
นี่ใช่ไหมพิพิธภัณฑ์เมี่ยงแห่งแรก มอเชียงใหม่มาทำให้
นี่นะคะมีพิพิธภัณฑ์เมี่ยงแห่งแรกของไทยอย่างที่บอกไปเป็นอาชีพหลักนะคุณผู้ชมของ คนที่นี่นะคะ ระหว่างทางก็จะมีทางแฟนๆค่ะคุณผู้ชมที่ มา ขอคุณพิธาถ่ายรูปนะคะ
อ๋อ
อันนี้ก็แวะที่วัดนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ เป็นวัดประจำของอที่ แม่กำปองค่ะคุณผู้ชม
จำชื่อไม่ได้นะ
อาจารย์ธงชัย ก็บวงสรวงไปเมื่อปลาย ท่านได้ มีภาพตรงนี้อย่างก็คือศาลานี้เป็นหลังเก่า ของท่าน คือท่านเสด็จสองห้าเราได้สร้าง สองห้าเราได้สร้างไฟฟ้า สองหกได้ใช้สองเก้าเจ็ด นี่โบสถ์กลางน้ำอยู่ทางนี้ครับอยู่ข้างบนมองลงไปก็ได้ครับ
อืมพาไปดูโบสถ์กลางน้ำนะคะคุณผู้ชม
กลางน้ำ
เป็นโบสถ์กลางน้ำค่ะ
อ๋อข้างล่างมีโบสถ์จริงๆด้วย
ใช้น้ำใช้น้ำล้อมรอบแผ่นหินนะครับ
อยู่มานานแล้วมั้ย
โอ้ก็
มาที่เป็นหลังคานะคุณผู้ชม
หลายสิบปีแล้วครับ
อ๋อ
สามารถลงไปได้ไหม
แล้ว
หลัง
คะ
ใครเป็นคนสร้างอ่ะ
เก่า หลังเก่านั้นเมื่อก่อนครูบาครูบาจันทร์นะครับ
อ๋อครูบา
ครูบาสร้างไว้ท่านท่านไปแล้วครับแล้วก็
อืม
เมื่อก่อนเป็นไม้ครับแล้วมันล้มมันจะโยมันจะล้มครับมันโยแล้วก็เลยมาสร้างหลังใหม่ขึ้นมา ก็ใช้น้ำล้อมรอบแผ่นหินพัทธสีมาครับก็เรียกว่าอุทกสีมา
อ๋อสามารถลงไปได้
ผู้หญิงเข้าได้โบสถ์เนี่ยนะครับ
ตอน นี่ <coughs> ตอนที่ท่านเสด็จมานะครับ
พอโบสถ์โบสถ์ทั่วไป
ครับ
ไอ้ตรงนี้จะเป็นถนน
แล้วผู้หญิงจะเข้าไม่ได้
อ่า
ที่ท่านท่านเสด็จมานะ
วัดที่นี่นะคะคุณผู้ชมที่แม่กำปองบอกว่าเป็นโบสถ์กลางน้ำข้างล่างคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเคยมาที่เชียงใหม่นะคะบางวัดเนี่ยเขาจะไม่ให้ผู้หญิงเข้าไปในโบสถ์ในพระอุโบสถแต่ว่า
เป็นโบสถ์กลางน้ำ
ผู้หญิงสามารถเข้าไปได้ข้างล่างถ้าเกิดว่าใครสนใจพวกเรา ลงไปดูได้ข้างล่างนะคะ
ได้